สบายดีเนาะมวันนี้ข้าพเจ้าจะมาแนะนำการลงทะเบียนการนําใสเว็บ a อ m o ม o เนาะอยู่ในนี้เนาะซื่อเว็บก็คือ Admodo ตัวนี้เนาะวิธีเข้า,าง่ายเนาะเข้าไปที่หน้า Google เนาะก่อนที่เราจะลงทะเบียนใส่งาน Admodo เนาะ เข้าบุกโก้แล้วก็พิมพ์คําว่า Edmodo เนอะ a d m o d o แบบนี้แล้วก็กด enter เข้ามามันก็จะโซ่เว็บของ Edmodo เนอะอยู่ในหน้าลักของ Google แล้วเนาะก็นะแบบคือเว็บตัวนี้ถ้าขึ้นแบบนี้เราให้กดทีเว็บมนะันเลยเนอะกด Edmodo ปุ๊บกันรอท่าเนาะเน็ตค่อนข้างจะซ่าแดเด็กๆมันก็จะขึ้นแนะนำหนารักษ์ของเว็บ ก็ประมาณนี้นะก็คือเป็นเราเป็นเรื่องของการเฮียนหุ้ออนไลน์เนาะการยกระดับการเฮียนในแบบออนไลน์เนาะมาในที่นี้เรายังโบงมีบัญซี่ถืเนาะเราต้องได้สมัครบันซี่ไหมเนาะสมัครบี <c oughs> วิธีสมัครบันซี่ไหมมันจะขึ้นปุ่มตัวนี้เนาะ sign up for a free account เนาะกดนี้ก็ได้หรือ เอากดอยู่ด้านเทิง่งคำว่าสมัครที่ก็ไดเนาะไดทั้งสองปุ่มก็คือข้าพเจ้าจะกดที่ปุ่มสมัครปุ๊บแล้วเข้ามาสังเกตมันจะมีออปชั่นให้เลือกอยู่สามหุแบบเนาะหนึ่งก็คือ t e a c h e r a c c o u n t เนาะสองก็คือ Student Account สามก็จะเป็น Parent Account เนาะหนึ่งสองสาม อันนี้เขาก็เลือกแล้วเนาะถ้าว่าเขาเป็นครูอาจารย์เขาก็ต้องเลือก teacher account ตัวนี้เนาะถ้าว่ากรณีเขาเป็นนักเรียนที่ว่าเข้าห่วมในห้องของของเรียนของอาจารย์ผู้ใดผู้หนึ่งเนาะเขาต้องสมัครตัวเองเป็น student account เนาะถ้าว่าเป็นพ่อแม่ของนักเรียนเนาะหรือว่าผู้ปกครองก็ต้องสมัครเป็น parent account เนาะมันก็จะแตกต่างกันเนาะในที่นี้เราจะมา ลองสมัครเป็น t ิเซอร์แอคเคาทตัวนี้เนาะเราก็คลิกเข้าไปคลิกเข้าไปแล้วก็เลือกอีเมลเนาะหรือเราสามารถสมัครผ่านสองทางอื่นเนาะก็คือสมัครผ่าน Google บัญชีของ Google เนาะหรือสมัครผ่านบัญชีของ Office 365วันเนาะทีนี้เราลองสมัคร แบบ email นะอีเมลเนาะข้าพเจาใส่ลาว to d e v at gmail dot com เนาะข้าพเจาใส่อีเมลตัวนี้วันนี้พาสเวิร์ดเฮาก็ตั้งตามใจเนาะแต่ว่าต้อนะนะตงชื่อเนาะลาวเนาะพาสเวิร์ดเฮาต้องชื่อเนาะลักๆักที่เราควรจื่อก็คืออีเมลล้วก็พาสเวิร์ดเนาะ เราตั้งแบบน้อยเราต้องจือ่อเรือว่าจดไว้แห่งดีเนาะหลังจากที่เราป้อนทั้งซองยางเรียบร้อยแล้วเราก็กดคำว่าสรนะ้างแอคเคาท์เนาะกดปึ๊บก็จะรอท่าเนาะอันนี้เรอาอยากเซฟพัทสเวิร์ดกับเซฟไปเนาะบรอยักเซฟแลวก็แล้วบันนี้มันจะเด้งมาหน้านี้เราก็เพียงแต่ป้อนซื้อเอานะเเาะตอยางข้บพเจ้าซื้อสมไซก็เขียนซื้อสมไซ นะคำพิทูลอับบัตใช้สื่อของเฮาเนาะสื่อของอาจารย์แล้วก็กดต่อไปเนาะหรือว่าเน็กถ้าเป็นภาษาอังกฤษบัดนี้มันก็จะให้เฮาสำรวจต่างๆเนาะตัวอย่างเฮาจัดตั้งสันห้องเฮียนเฮายัางเลือกสำรวจความสนใจต่างๆนะเนาะเฮาสามารถเลือกไดนะ้เนาะบัดนี้เฮาเลือก ตัวใดก็ได้เน,นะเส้นข้าพปเจ้าจะเลือกตัวชี่หนึ่งเขาจะสร้างห้องเฮียนไหมเขาก็สร้างเลยเนาะสมมติข้าพปเจ้าจะสร้างห้องเฮียนห้งงองของคอมพิวเตอร์เนะคอมหรือว่าสาขาไอที IT. แต่อย่างเนาะแล้วก็เลือกวีซ่าเขาเลือกเป็นท้งมัดเนาะ แล้วก็เลือกวิชาย่อยก็เลือกทั้งหมดเลือกระดับสั้นเนาะเขาก็ใช้นักการศึกษาผู้ใหญ่แบบนี้เนาะว่าเขาเป็นวิยาลัยเนาะถ้าว่าเป็นสั้นอันอื่นที่ว่าเป็นประทย่างอนุบาลก็เลือกตามที่มันมีอยู่ในมดมู่เลยเนาะเดี๋ยวนี้ครับเจ้าจะเลือกการศึกษาผู้ใหญ่แล้ว่ากดเน็กหรือว่าต่อไปเนาะส่วนตัวนี้ก็จะเป็น C สั้นต่างๆเนะาะขอสมารถเปลี่ยนได้ตัวอย่างห้องของเขาเขาจะเไเจ้าใส่เป็นซีฟ้าก็เลือกซีฟ้าทะเลวันนี้เรากดสร้างสันเลียนเนาะกดแล้วก็รอทาแป๊บนึงมันก็จะเด้งมานาลักของเว e ็เอ d m o d o ตัวนี้เนาะมาหอดน,นี้เขาระเจ้าก็จะมาจบเพียงเท่านี้เนาะกับการสมัครสมาชิกหรือว่าการสมัครเป็นครูซ่อนอยู่ใน โปรแกรม a อ m o d โเนาะอีกอีกอย่าง,งนะึงเนาะอีกอันนึงก็คือมันเด้งขึ้นมาดานเทิงเนาะยังบ่แล้วเนะาะการลงทะเบียนก็คือเฮาต้องได้ไปยืนยันอีเมลที่เฮาได้ตั้งสมาชิกนี่เนาะอันนี้สำคัญเนาะถ้าบ่าดังนั้นมันจะบ่แอคทีฟให้เฮาเนาะ